โอเคลูก อ่ะมาดูตอนนี้นะครับ ตอนนี้ก็จะสอนในเรื่องของ รูปร่างโมเลกุลนะครับ ซึ่งรูปร่างโมเลกุลเนี่ยเขาจะให้นิยามไว้อยู่ประมาณว่า A คืออะตอมกลาง อะตอมกลางจะต้องมีแขนที่เยอะที่สุด ถูกไหมฮะ X คืออะตอมรอบอะตอมกลาง อะตอมอะไรก็ช่างที่ไม่ใช่อะตอมกลางและอยู่ในสูตรนั้น E คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวของอะตอมกลางที่เหลือจากการสร้างพันธะ A ก็คือจำนวนอะตอม A คือจำนวนอะตอมที่เกิดกับพันธะกับอะตอมกลาง ก็คือประมาณว่าไอ้รอบข้างมีกี่ตัวนั่นแหละ ไอ้ B ก็คือเหลืออิเล็กตรอนอยู่กี่คู่ อธิบายใหม่ A คืออะตอมกลาง X คือรอบข้าง รอบข้างมีกี่ตัว E คืออิเล็กตรอนที่เหลือของตัวกลาง B คืออิเล็กตรอนที่เหลือของตัวกลางมีกี่คู่ นับเป็นคู่นะ อิเล็กตรอนของตัวกลางมีกี่คู่นะครับ โดยตัวนี้มันจะมีสูตรที่ตายตัว โดยสูตรของมันก็คือมี เอ เอ็กซ์ สอง เอ เอ็กซ์ สอง หมายความว่าอะตอมกลางมีหนึ่งตัว อะตอมกลางต้องมีหนึ่งตัวอยู่แล้ว มีอะตอมรอบข้างสองตัว มีอะตอมรอบข้างสองตัว ถูกไหม มีอะตอมรอบข้างสองตัว และอะตอมกลางไม่มี E อยู่เลย ไม่มี E หรือ E เป็นศูนย์นั่นแหละ ไม่มี E อยู่เลยนะครับ ไม่มี E อยู่เลยนะ รูปร่างนั้นจะเป็นรูปร่างเส้นตรง อันนี้คือต้องท่องแบบนี้นะครับ รูปร่างเส้นตรง โดยเส้นตรงมีมุมเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ดูรูปภาพประกอบ นี่ครับคือเส้นตรง มองยังไงให้เป็นเส้นตรง มองแบบนี้ฮะ มองแบบนี้ฮะ แบบนี้ครับ เป็นเส้นตรง แบบนี้นะ เส้นตรง ในลักษณะประมาณนี้ นี่คือเส้นตรง เนี่ย แล้วเส้นตรงทำมุมยังไง หนึ่งร้อยแปดสิบ เส้นตรงทำมุมแบบเนี้ย ตรงเนี้ยคือ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาวัดอย่างเงี้ย อันนี้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา นี่ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเหมือนกัน นะครับ อ่า เห็นไหม ตอนนี้ก็คือเส้นตรง นะครับ เส้นตรง
กูว่าแล้วมันคือบ่ตอบแชต
และทีนี้สังเกตตัวกลางนะ จะไม่มีอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเหลือ แล้วรูปร่างยังไงเป็นอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวแบบนี้ฮะ อันนี้คืออิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยว มันจะมีอยู่สอง สองตัวในหนึ่งลูก ลูกบอลสีเขียวนี่นะ อันนี้เขาจะนับเป็นหนึ่งคู่นะครับ หนึ่งคู่ เวลาเขาเขียนเขาจะเขียน E แบบนี้ E ตัวเดียวแบบนี้นะครับ E ตัวเดียวแบบนี้นะ ส่วน เอ เอ็กซ์ สาม ตัวนี้มันไม่มี E นะครับ หรือ E เป็นศูนย์นั่นแหละ ในลักษณะประมาณนั้น อืม อ่ะไปดูต่อ ต่อไปเป็นสูตร เอ เอ็กซ์ สอง เอ้ย เอ เอ็กซ์ สาม นะครับ เอ เอ็กซ์ สาม คือเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมแบนราบนะครับ ดูยังไงว่าเป็นรูปร่างสามเหลี่ยมแบนราบ เอาอธิบายก่อน อะตอมกลางเนี่ยหนึ่งอะตอม แล้วก็มีอะตอมรอบข้างสามอะตอม แล้วก็ไม่มี E อยู่เลยนะครับ E เป็นศูนย์ นี่ไงลูก ก็คือไม่มีลูกโป่งสีเขียวๆอยู่นะครับ ก็จะมีอะตอมกลางหนึ่งตัวนะ อะตอมกลางหนึ่งตัว แล้วก็มีอยู่สามแขนรอบข้างแบบนี้นะครับ มองไงเป็นสามเหลี่ยมแบนราบ หนูต้องมองแบบเวลามันนอนลง นอนลงกับพื้น นอนลงกับพื้นในลักษณะประมาณนี้นะครับ ลักษณะประมาณนี้ อ่า ประมาณนี้ มันก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบนราบนะครับ ที่มันทำแขนนอนกับพื้นอ่ะลูก ทำ ทำนอนกับพื้นนะครับ ทำนอนกับพื้น อ่ะ ส่วนตัวนี้ครับ เราตัด ตัด สมมติว่าเราตัดแขนตัวนี้ออก ตัดแขนตัวนี้ออก มันก็จะเหลืออิเล็กตรอนอยู่สองตัว มันก็จะกลายเป็นตัว V หรือมุมงอกลายเป็นตัวนี้แทน ซึ่งสูตรตัวนี้จะเป็น เอ เอ็กซ์ สอง อี หนึ่ง นะครับ เป็นรูปมุมงอ ส่วนรูปสามเหลี่ยมตัวนี้นะครับ ลืมอธิบายไป เขาบอกว่ามีมุมเท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา ถูกไหม และทีนี้ไปดูรูปมุมงอครับ รูปมุมงอเขาบอกไหม รูปมุมงอคือ เอ เอ็กซ์ สอง อี ตัวนี้นะ ข้ามขั้นมาเลยนะครับ เอ เอ็กซ์ สอง อี ก็คือรูปมุมงอหรือรูปตัว V ไม่บอกองศามานะครับ คือไม่ต้องจำองศาก็ได้นะ แต่ให้รู้ว่าตรงนี้ระหว่างตรงนี้มันน้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา น้อยกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ องศานะครับ ในลักษณะประมาณนี้ โอเคนะ ต่อไปครับ ก็จะเป็นทรงสีหน้า ทรงสีหน้าคืออะตอมกลางหนึ่งอะตอมนะครับ อะตอมกลางหนึ่งอะตอม แล้วก็มีอะตอมรอบข้างสี่อะตอมในลักษณะประมาณนี้ ทำไมถึงเป็นทรงสีหน้า ทรงสีหน้าเป็นอย่างไรนะครับ ทรงสีหน้าคือประมาณว่ามันจะประกอบไปด้วยสี่แขนที่ไม่มีลักษณะแบบ จะบอกว่าไงดี เอางี้ดีกว่า ถ้าจะสอนในรูปร่างอย่างเงี้ยมันจะไม่เก็ตนะครับ ถ้าไม่เก็ตตอนนี้เดี๋ยวหนูลองไป search ใน YouTube นะ ว่ารูปร่างโมเลกุลนะครับ รูปร่างโมเลกุล โมเลกุลมันจะเห็นเป็นภาพสามมิติได้มากกว่านะ เพราะครูต้องการให้หนูเห็นภาพสามมิตินะ ถ้าแบบสอนเป็น เป็นสอนสดอย่างเงี้ย ครูจะพาจับปากกาให้เห็นภาพอะไรเป็นรูปร่างแบบไหนนะครับ ดังนั้นในการเรียนในตอนนี้ก็คือครูต้องการให้หนูท่องแบบนี้เลย เอ เอ็กซ์ สอง เส้นตรง เอ เอ็กซ์ สาม สามเหลี่ยมแบนราบ เอ เอ็กซ์ สี่ ทรงสีหน้า ในลักษณะประมาณนี้ เอ เอ็กซ์ ห้า พีระมิด คู่ฐานสามเหลี่ยม เอ เอ็กซ์ หก ทรงแปดหน้า อะไรประมาณนี้คือหนู หนูพยายามท่องอันนี้ อันนี้คือท่องคือ เอ เอ็กซ์ ที่มันไม่มี E อยู่นะครับ อันนี้คือท่อง ท่องซีรีส์นี้ก่อน ซีรีส์นี้นะครับ ทีนี้ซีรีส์อยู่ด้านข้างนี้มันคือการตัดแขน ตัดแขนออกใส่อิเล็กตรอนไปหนึ่งคู่ เป็นตัว V นะครับ เป็นตัว V ในลักษณะนี้ แล้วก็ถ้ามีอยู่สี่แขนนี้นะครับ ถ้ามีสี่แขนนี้ตัดแขนออกแขนหนึ่งก็จะเป็นตัวนี้ก็เป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมตัดออกสองแขน ใส่อิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวไปแทนก็จะกลายเป็นรูปตัว V นะครับ เอ เอ็กซ์ สอง อี สอง ถ้ามีห้าแขนก็เป็นทรงเป็นพีระมิดคู่ฐานสามเหลี่ยมตัดออกแขนหนึ่งก็กลายเป็นรูปกระดานหกไม้กระดานหกนะไม้กระดานหกถ้าตัดออกอีกตัวหนึ่งก็จะกลายเป็นรูปตัว T ถ้าตัดออกอีกอันหนึ่งก็กลายเป็นรูปเส้นตรงนะครับ เส้นตรงเขาจะวัดอย่างนี้นะวัดอย่างนี้วัดอย่างนี้นะ คือเวลาวัดเนี่ยเขาจะไม่สนใจในของส่วนของอิเล็กตรอนคู่โดดเดี่ยวเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมถ้าเป็นพีระมิดฐานสามเหลี่ยมเนี่ยเขาจะวัดนี้อย่างนี้อย่างนี้เขาจะวัดเป็นรูปพีระมิดฐานสามเหลี่ยมออกมาเลยนะครับ คืออันเขียวๆด้านบนเนี่ยเขาจะไม่เอามาคิดรวมด้วยนะก็คือเขาจะนับแขนที่มันมีอยู่ตอนนี้เนี่ยก็จะเป็นรูปมุมงอหรือรูปตัว V นะครับ จะเป็น V กับหัวในลักษณะประมาณนี้นะ V กับหัวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นพีระมิดฐานจัตุรัสฐานจัตุรัสคือฐานสี่เหลี่ยมลูกเนี่ยถ้าเวลาวาดมันก็จะได้วาดแบบเนี้ยนี่วาดจัตุรัสแล้วก็ลากขึ้นด้านบนตัวนี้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 เห็นไหมก็จะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าตัดหัวบนตัดหัวล่างออกมันก็จะเป็นรูปอะไรเอ่ยจัตุรัสระนาบหรือสี่เหลี่ยมแบนราบนั่นเองนะครับ ดังนั้นฝากเด็กๆไปจำนะจำให้ดีจำให้แม่นท่องให้แม่นนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนต่อไปค่อยไปดูนะ วิธีการดูรูปร่างโมเลกุลอยู่ในโจทย์นะครับ เดี๋ยวครูจะพาสอนกัน ส่วนสภาพขั้วเดี๋ยวเรียนรูปร่างให้แม่นก่อนแล้วค่อยไปทำสภาพขั้วนะครับ มันจะค่อยเก็ตมากๆ แล้วเจอกันในตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้ฝากจำฝากท่อง ท่องให้แม่นก่อนค่อยไปดูตอนต่อไปนะ บ๊ายบาย